แมวเหมียว แมวเหมียวมีพัสดุมา พัสดุมา วันนี้มีพัสดุมาส่งถึงหลวงปู่กิจ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ชุดนี้มีสี่กล่องด้วยกันเนาะ สี่กล่องด้วยกัน เหมียวเหมียว เป็นอะไรลูก เดี๋ยวแกะดูเนาะ แกะดูข้างใน อันนี้ส่งมาจากทางร้าน ทางร้านส่งมาให้เนาะ เดี๋ยวแกะดูข้างในก่อนว่าเป็นอะไรเนาะเหมียวเนาะ ซึ่งทางร้านมีเจ้าภาพจัดซื้อผ่านทางร้าน ทางร้านเป็นผู้ดำเนินการส่งมาเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่แกะดูข้างในเนาะ แกะกล่องออกมาแล้ว แกะกล่องแล้วเป็นพัสดุ เป็นอาหารน้องเหมียว อันนี้เป็นอาหารน้องเหมียวที่น้องเหมียวเคยกินประจำ แล้วก็น้องเหมียวชอบกินมากเลย เป็นอันนี้ที่น้องเหมียวสำหรับน้องเหมียวเล็ก สำหรับน้องเหมียวเล็กเนาะ จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกโหล หกกล่องเนาะ หกกล่อง กล่องละ 1 โหลใช่ไหมเนาะ กล่องละ 1 โหล จำนวนหกกล่อง ซึ่งผู้จัดซื้อคือคุณโยมแม่น้องเจเจนะ แม่น้องเจเจแจ้งมาว่า วันนี้จะมีพัสดุเข้ามาถึงหลวงปู่เนาะ เป็นกล่องใหญ่ๆ สี่กล่อง ข้างในก็เป็นเนื้อในเป็นอาหารสำหรับน้องเหมียว อาหารเหมียว อาหารซองๆ เดี๋ยวปู่แกะให้น้องเหมียวกินเนาะ ซึ่งน้องเหมียวก็ได้เคยกินอยู่ประจำ แล้วก็ชอบกินด้วยเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่แกะให้กินน้องเหมียวเนาะ เอาเหมียวเหมียวเลย หลวงปู่จะแกะให้กินลูกเนอะ แกะให้กินนี่นะลูก ปู่แกะให้เนาะ หลวงปู่จะแกะทันเหมียวไหมเนี่ย <laughs> น้องเหมียวกินกันใหญ่เลย กินกันใหญ่เลยเนาะ กินกันจวบจับจวบจับ ครับ ก็ส่งจากคุณโยมแม่น้องเจเจ เป็นผู้จัดซื้อเนาะ คุณโยมแม่น้องเจเจว่า ก็จะมีทยอยมาอยู่เรื่อยๆ เนาะ ซึ่งทางร้านและผู้อยู่ทางร้านว่าจะร้านจะส่งวันไหน ซึ่งโยมได้จัดสั่งทางร้านไปแล้วเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 เมียกินกันใหญ่เลยลูกเนาะ โอ้ มีอาหารกินกันแล้ว สาธุ สาธุ